วิธีคำนวณอัตราดอกเบี้ยรถป้ายแดงง่ายๆที่บ้านก่อนที่เราจะเป็นหนี้ก้อนโตคำนึงถึง 2 ส่วนหลักๆค่ะสำหรับส่วนที่ 1 ก็คือเงินดาวน์นั่นเองเตรียมเงินดาวน์ให้เพียงพอกับการออกรถนะ ยกตัวอย่างค่ะสำหรับ Eco Car และการที่ทุกคนจับต้องได้นะคะ ให้เป็นราคาอยู่ที่ประมาณสัก 500,000 บาทละกันค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆนะคะ ลองคำนวณไปพร้อมๆกันได้เลยนะ สมมุติว่าเรามีเงินดาวน์อยู่ที่ประมาณ 20%นะ ก็คูณไปเลยค่ะเป็น 20%นะคะ ก็จะเท่ากับ 100,000 บาทนั่นเองค่ะ ขอยกตัวอย่างอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.99% ต่อปี เรามาคำนวณอัตราดอกเบี้ยหลังจากหัก 100,000 บาทไปเรียบร้อยแล้ว เงินต้นของเราจะอยู่ที่ 400,000 บาท คูณไปเลยค่ะ 1.99% ต่อปีเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 7,960 บาทนั่นเอง เฉลี่ยต่อเดือนก็ไม่ถึงพันประมาณหลักร้อยเองนะ แล้วทีนี้ในส่วนของการผ่อนอันนี้แนะนำอยู่ที่ประมาณ 4 หรือว่า 5 ปีคำนวณเป็น 4 ปีละกันง่ายๆ เราก็คูณ 4 ไปเลย เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณเห็นไหมคะว่าอัตราดอกเบี้ยตลอดสัญญาอยู่ที่ 31,840 บาท การคำนวณงวดผ่อนเนี่ยเราจะต้องบวกกับเงินต้นด้วย บวกเงินต้นอยู่ที่ 400,000 บาท ก็จะได้ยอด 431,840 บาท เราก็มาหารเลยจำนวนงวดของเรา 4 ปีก็คือ 48 งวดนั่นเองค่ะหาร 48 จะได้คร่าวๆอยู่ที่ 8,900 เนาะกลมๆ ออกรถป้ายแดงจะเป็นสัญญาเช่าซื้อต้องมีแวตอีก 7% เราก็บวกไปเลยค่ะ การผ่อนต่องวดของเราก็จะอยู่ที่ 9,626 บาท ส่วนที่ 2 ค่างวดนั่นเอง การผ่อนค่างวดอะถ้าให้แนะนำเพื่อ save สุดๆเลย ค่างวดของเราต้องไม่เกิน 40% ของรายได้ของเรา ซึ่งถ้าหากดูคร่าวๆ จะต้องมีรายได้ตั้งแต่ 25,000 บาทขึ้นไป หรือเพื่อนๆคนไหนบอกว่าอ่ะ 25,000 เรามีไม่ถึงสามารถที่จะเลือกระยะเวลาในการผ่อนให้มันยาวนานมากขึ้น หรือเพิ่มเงินดาวน์เราก็จะได้ค่างวดที่มันถูกลง เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ นอกจาก 2 ส่วนที่เราต้องคำนึงถึงหลักๆ แล้ว ยังมีในส่วนของประกันต่อปีที่เราจะต้องซื้อ และค่าซ่อมบำรุงอื่นๆ ของรถของเราด้วย นอกจากนี้ต้องลองคำนวณที่บ้านให้ดีๆ ว่าเราผ่อนไหวแล้วหรือยังก่อนที่เราจะเป็นหนี้ก้อนโต โดยไม่ได้วางแผนนั่นเองค่ะ เพื่อนๆลองไปคำนวณเองที่บ้านได้นะคะ